ปัจจุบันนี้นะฮะเรามักจะได้ยินข่าวข่าวของยางพาราราคาตกนะฮะสับปะรดราคาตกทุเรียนราคาดีอะไรแบบนี้ปะปนกันออกไปนะฮะและมีบางคนที่ประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่และไม่ประสบผลสำเร็จนะฮะวันนี้ทางช่องจึงจะมาพูดถึงเรื่องราวของอาชีพจะมีอะไรบ้างนั้นไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม PjMok Channel นะฮะท่านผู้ชมครับอาชีพเนี่ยจะว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนตั้งหน้าตั้งใจรอมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะฮะและตั้งใจว่าอนาคตเนี่ยอาชีพของตัวเองนั้นจะต้องประสบผลสำเร็จแต่ก็เชื่อว่ามีหลายคนที่ทำอะไรแล้วมันก็ไม่รุ่งทำอะไรแล้วก็ไม่ประสบผลสำเร็จวันนี้ทางช่องจึงจะมาพูดถึงเรื่องราวของ สิบ อันดับอาชีพที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะจ๊ะอาชีพที่หนึ่งนะฮะการปลูกมะนาวมะนาวนะฮะจะว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมากกับการหยิบจับมาปรุงรสชาติในก๋วยเตี๋ยวบ้างในอาหารต่างๆบ้างและเชื่อไหมครับว่าปัจจุบันนี้มะนาวนั้นมีราคาแพงมากยิ่งลูกสวยๆแล้วก็เกือบตกลูกละสิบบาทเลยก็ว่าได้นะฮะดังนั้นแล้วใครที่ปลูกมะนาวเนี่ยรับรองว่าคุณจะสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยเพราะถ้าหากปลูกในช่วงของหน้าแล้งอย่างเช่นฤดูหนาวฤดูร้อนอะไรแบบนี้ราคามันก็จะสูงและพอราคาสูงคุณก็จะรับทรัพย์เต็มๆเลยครับอาชีพที่สองนะฮะการปลูกเมลอนเมลอนนะฮะจะว่าเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่คนไทยหลายคนชอบรับประทานกันเป็นอย่างมากเพราะมีรสชาติอร่อยหวานหอมกรอบและอาชีพนี้นะฮะสามารถสร้างรายได้เฉลี่ยแล้วเดือนละ ห้าหมื่น บาทเลยถ้าคุณสนใจนะฮะก็ลองเปลี่ยนอาชีพที่คุณทำอยู่หรือไม่ก็เสริมในการปลูกเมลอนเข้าไปนั่นเองนะฮะอาชีพที่สามนะฮะปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกรายได้เฉลี่ยเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ ห้าหมื่น บาทเหมือนกันเลยก็ว่าได้นะฮะหรือบางคนเนี่ยได้ขั้นต่ำถึง ห้าแสน บาทเลยเพราะผักอันนี้เรียกอีกอย่างว่าผักไร้ดินและแน่นอนครับว่าผักพวกนี้เวลาปลูกจะต้องปลูกในที่ที่ไม่มีแมลงและแน่นอนครับว่าเมื่อไม่มีแมลงก็ต้องไม่ใช้สารเคมีนั่นเองผักพวกนี้จึงมีการรับรองหลายๆองค์กรด้วยกันและยืนยันว่ามันสะอาดและปลอดภัยจากสารเคมีด้วยนะฮะเอาเป็นว่าถ้าคุณลองปลูกไอ้นี้ดูไม่แน่ว่าคุณอาจจะสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยก็ว่าได้นะฮะอาชีพที่สี่นะฮะฟาร์มจิ้งหรีดจิ้งหรีดนะฮะหรือว่าสัตว์ที่เราชอบเอามารับประทานกันโดยเฉพาะการนำมาทอดนะฮะแล้วใส่พริกไทยแล้วก็ใส่แม็กกี้เข้าไปนิดนึงจะเป็นอะไรที่หอมกรอบมันๆเป็นอย่างมากเลยนะฮะและนอกจากนี้นะฮะเจ้าจิ้งหรีดทอดเนี่ยนอกจากคนไทยที่ชอบแล้วต่างประเทศก็ชอบเหมือนกันนะฮะดังนั้นแล้วถ้าหากเลี้ยงจิ้งหรีดเมื่อไหร่คุณอาจจะมีโอกาสได้ส่งจิ้งหรีดออกไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้นะฮะและแน่นอนครับว่าคุณอาจจะสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยอาชีพที่ห้านะฮะการปลูกกล้วยไม้ กล้วยไม้นะฮะ นอกจากจะสีสันสวยงามแล้ว ต่างประเทศก็เป็นอะไรที่ชอบมากเลย ถ้าคุณปลูกกล้วยไม้เมื่อไหร่นะฮะ รับรองได้ว่าคุณจะสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนกันเลย เพราะว่ากล้วยไม้ถ้าหากปลูกปริมาณมากๆ มันก็จะเหมือนฟาร์มกล้วยไม้นะฮะ และเมื่อมีใครผ่านไปผ่านมาไม่แน่ว่าคุณอาจจะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและรับรายได้อีกช่องทางหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะสำหรับคนที่ชอบปลูกดอกไม้รับรองครับว่าคุ้มค่าแน่นอน อันดับที่หกนะฮะ อาชีพการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ ไรซ์เบอร์รี่นะฮะ เป็นข้าวชนิดหนึ่งที่คนไทยหลายคนยังไม่ค่อยนิยมบริโภคสักเท่าไหร่ เพราะส่วนใหญ่ไปนิยมบริโภคข้าวแข็งกับข้าวหอมมะลินะฮะ และช่วงนี้กลับกลายเป็นกระแสอย่างมากเลย ในการกินข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่แหละฮะตอนนี้ยังมีคนปลูกไม่ค่อยเยอะ ถ้าหากคุณสนใจก็ลองหยิบจับไปปลูกผสมกับข้าวที่คุณปลูกอยู่ในปัจจุบันนะฮะ รับรองได้ว่าคุณอาจจะสร้างเสริมรายได้เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงก็ได้นะฮะ อันดับที่เจ็ดนะฮะ กุ้งก้ามแดง เชื่อว่าเป็นอาหารอีกชนิดหนึ่งที่หลายคนชอบรับประทานเป็นอย่างมากกับการรับประทานเนื้อกุ้งนะฮะ เพราะกุ้งจะมีเนื้อที่นุ่ม ละมุนลิ้น smooth เป็นอย่างมากเลยนะฮะ และบางตัวถ้ามีไข่แล้วก็อื้อหือมันปากเลยฮะ นอกจากนี้นะฮะ อาชีพเลี้ยงกุ้งยังมีกุ้งอีกหลากหลายสายพันธุ์นะฮะ ที่ไม่ได้เอามาประกอบอาหารแต่เลี้ยงไว้ดูเล่นก็มี และสร้างรายได้เป็นหลักแสนต่อเดือนเลยนะจ๊ะ อาชีพที่แปดนะฮะ ไส้เดือนไส้เดือนเนี่ยจะว่าเป็นอีกสัตว์ชนิดหนึ่งที่หลายคนรู้สึกยี้ยะกับมันเป็นอย่างมาก เพราะมันสามารถยั่วเยี้ยยั่วเงียบได้นะฮะ ทำให้หลายคนเนี่ยเวลาเห็นเนี่ยกระโดดเลยนะฮะ กระโดดเข้าไปกิน อ๋อไม่ใช่นะ กระโดดหนี เพราะหน้าตามันน่าขยะแขยง แต่เชื่อไหมครับว่าไส้เดือนสามารถสร้างรายได้เป็นหลักแสนต่อเดือนเลย เพราะมูลของไส้เดือนหรือว่าขี้ไส้เดือนเนี่ยสามารถนำไปผสมเป็นปุ๋ยได้ และแน่นอนครับว่าอาชีพนี้ได้รับรายได้นั้นหลักแสนหรือครึ่งล้านเลยต่อเดือนนะจ๊ะ อาชีพที่เก้านะฮะ ต้นอ่อนทานตะวัน ต้องบอกก่อนนะครับว่าการปลูกต้นอ่อนทานตะวันนั้นเป็นเรื่องราวที่อาจจะใช้เวลานานหน่อยหรือว่ายุ่งยากหน่อยนะฮะ แต่ถ้าหากปลูกเป็นแล้วแล้วก็คุณจะสามารถสร้างเสริมรายได้ต่อเดือนนั้นขั้นต่ำ สามหมื่น บาทเลย เพราะเจ้าต้นอ่อนทานตะวันนะฮะสามารถนำมาประกอบอาหาร และแน่นอนครับว่าเป็นอาหารยอดนิยมของชาวปักใต้รวมถึงชาวจีนด้วยนะฮะ อันดับที่สิบนะฮะการเพาะเห็ดฟาง เห็ดนะฮะจะว่าเป็นอาหารอีกชนิดหนึ่งที่หลายคนนั้นนำมาประกอบอาหารต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นต้มยำผัดเห็ดผัดผักมากมายเลยครับ แต่ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าเห็ดเนี่ยหลายคนเชื่อว่าเป็นการไปเก็บตามป่าตามเขาตามดอย และถ้าหากไม่มีฝนแล้วก็คุณจะไม่มีเห็ดกินเลยในปีนั้น แต่ก็มีบางคนครับหัวหมอเอาเห็ดนี่แหละมาปลูกเป็นโกดังเลยครับ และเชื่อไหมครับว่าสามารถสร้างรายได้วันหนึ่งเนี่ยโอ้โหหลักพันครับ และหลักเดือนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ รายเดือนก็สักประมาณหลักแสนเลย และทั้งหมดนี้นะฮะก็คือ สิบ อาชีพสร้างเสริมรายได้ ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็ลองหยิบจับสักอาชีพหนึ่งไปลองทำดูแล้วกันนะฮะ เอาเป็นว่าถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ หรือชอบมากๆฝากกด subscribe กันด้วยแล้วกันนะฮะถ้าคุณอยากดูคลิปจัดอันดับอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วย สำหรับวันนี้ผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ